ตัดทีหลังของเขา อันนั้นเอาไปตัดดอกสหกรณ์เป็นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น พอมันอ่ะ นี่จะนี่แล้วนี่ย้อนออกรถก็ยังว่าแต่ก่อนไม่มีหรอกพอออกรถร้อยสิบแรงรถพายเลย โอ้ยอย่าไปหาเรื่อง ไอ้ ที่จับพอมันหันใจเขาออกก็ทิ้นเหรียญปับปับ โอ้ยมันเล่นทีเดียวเล่นเล่นลูกปีลูกสองปีแล้วหนอนมันตายเลยตายเลยว่ะ รถนั่นก็ดีอยู่ปับปับอยู่หรอก มาเล่นสองปีแล้วก็นอนคาเขาก็ตายเลยวะ ได้ไงอ่ะ เออร้อยสิบอ่ะไม่ไม่อยู่นี่เราก็เอาเอาไปเลยขาย เอาเอาไปดูไม่เลย ว่าจังไรยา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 พอ มีเงินสดบ่ออกเงินสดยาไปเอายาจังไรจังไร ซื้อเหล็กเนี่ยบ่ได้ ซื้อที่ดีกว่าเด้อเด้อ ซื้อเหล็กอ่ะ ที่ขาดทุนบ่เป็น รถรถ เออรถมีแต่รถเอารถไถพ่อกะ มันเอาไปโอ้ยเป้ากับเป้าซะมันเอาไปเข้าไฟแนนซ์แสนหนึ่ง เอาไปที่ทำไร่แล้วก็ไม่ได้อ่ะ ไปทำคอรบได้หกพันหนึ่งปีนึงอ่ะเป็นบอกแล้วก็เสียค่าไป เสียค่าประกันนี่ว้ายสูงกันไปเลยทีนี้ มอเตอร์ไซค์รถไถก็ซื้อเงินสดอ่ะ สูงกันไปแล้วนะเลยเด็ดป่าขายไปมือวันนี่เนี่ย พ่อก็ไม่เห็นเลย หาเจอจางเสียนเอาไปให้ไฟแนนซ์สักแสนหนึ่งแสนหนึ่ง เขาว่าท่านไอ้สังบดซ้ำ เขาว่าครูทกสอยู่เนี่ย เขาว่าครูทกสอยู่เนี่ย โอ้ยว่าจะช่วยทำช่วยเงินทำบ้านลูกหลอดก็เลยไปได้ซอยมัน โอ้ยว่าจะได้เงินกับมันเลยว่า ว่าซอยมันจะเป็นเราเลยบ่ได้บอกซอยพอหนาบุละ ได้ออกก็ ยังที่ซอยอีกอ่ะ พอก็มีที่นี่เว้ย พอมันน่ะ โอ้แต่ก่อนบนนี้มีรถโอ้ยเงินใจก็ชั่วชั่วเลยเว้ยจะทำอะไรก็ชั่วชั่วจ่ายชั่วชั่วเลยพ่อ พอออกรถเอ้ยโอ้ร้อยสิบหงายเนี่ยเลย ดูกันมั่งอะไรเป็นอะไร รู้บ่เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเป็นจะจะเป็นหมูหรือเป็นจ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนู้นมีไงที่ให้ไปกลัว นี่ออยเดอร์ลูกสาวคน ลูกสาวไปโรงงานเนี่ยเท่าเท่าแหงอ่ะเนี่ย บททำกันเลยบ้านหนึ่งลงก็ตั้งไปไงไปขายไงก็ได้ไปเนี่ย แต่ดีดีมันมันไม่รู้เอาไปเจอมันไปเลย ไม่ยอม เนี่ย ใช่เลย มันไม่ตรง ว่ามันว่านไปนอกโหได้ไปเลย ลูกสาวแต่ว่าออยเดอร์งู รัก เดี๋ยวนั่นเอา นี่นะนี่นะ